โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมคิวและช่อง SuperQ เช่นเคยครับผมและวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft Pixelmon กับซีรีส์จับโปเกมอนให้ครบทุกชนิดและก้าวถึงอาเซอุสครับผม เย่ โอเคฮะก็ Pixelmon เป็น EP ที่3เอ้ย73นะผมนะสำหรับ Pixelmon นะฮะตอนนี้โอเคก็ ต่อจากวันที่แล้วเลยแล้วกันนะฮะที่เราได้ทำการทำภารกิจ จับโปเกมอนที่มันเกิดตามธรรมชาตินะฮะ ซึ่งตอนนี้เราได้จับเป็นนี่ฮะเคสเลีย1แล้วก็เป็นวิลิซิออนฮะ2แล้วก็เป็นนี่ฮะมาเกน่าผม3นี่เลย ตอนนี้เราได้ทำการจับมา3ตัวแล้วนะฮะ เหลืออีกกี่ตัวเหลืออีกหลายตัวเลยนะฮะที่เราต้องไปจับแต่ว่า ตอนนี้คือมาเกน่าที่ผมจับไป part ที่แล้วคือมันตัวเล็กนะฮะ ตอนนี้ผมก็เลยแบบว่า ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปจับตัวอื่นผมขอจับมาเกน่าก่อนแล้วกันนะฮะ คือมาเกน่าที่ผมเคยจับไปคือมันตัวเล็กนะฮะ คือผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อ่ะ ผมอยากจับใหม่ก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวค่อยจับตัวอื่นนะฮะ ระหว่างนี้เดี๋ยวก็รอมาเกน่าเกิดนะฮะ ไม่ก็ซารุสเนี่ยสองตัวเนี้ย ไม่ซารุสก็มาเกน่านะสองตัวนี้เลยที่ผมอยากได้นะฮะ ตอนนี้ที่ biome jungle นะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะตอนนี้ ก็รอต่อไปฮะวิ่งเล่นแถวนี้ดู เฮ้ยนี่เอ้ยอะไรอ่ะ มันไม่ใช่มาเกน่าเฮ้ยซารุสเกิดฮะ นี่ไงซารุส โอเคทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะจับมันเดี๋ยวขอเปลี่ยนโปเกมอนก่อนแล้วกันนะฮะโอเคพอแล้วมา นี่นะฮะเป็น ลูกาลูกันกับฮัตซัมนะฮะมาเดี๋ยวลองส่งฮัตซัมไปแล้วกันนะฮะน่าจะได้อยู่หรือไม่น่าตายหรอกไปฮะฮัตซัมโอเคเรียบร้อยใช้เป็นท่า Air Slash ไปฮะ โอเคโหเบา เบามากเลยอะ Iron Head ฮะ เข้าไหม โอ้โหเบามากเหมือนกันฮะนี่เป็นธาตุพืชWing Attack อันนี้เป็นธาตุบินเหมือนกันนะฮะไม่น่าเข้าลองฮะ Wing Attack ไป เข้ามาเยอะๆเข้าแรงอยู่นะฮะ Wing Attack โอเคใช่ไปฮะ Wing Attack โอเค Wing Attack ฮะอีกรอบหนึ่งไม่น่าตายหรอกโอเคเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราใช้เป็นUltra Ball แล้วกันฮะยัดไปนี่ฮะโปเกมอนตัวแรกใน part นี้นะฮะก็คือซารุที่ผมจับไม่ได้ เฮ้ยอย่าจับหน่อยอย่าเล่นตัวขอร้อง1 2โอ้โหตาย เฮ้ย2กิ้งเหรอเฮ้ยเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วเอาหนีทำไม อะไรเอาไม่ได้หนีใช่ไหมเมื่อกี้ มันกดผิดผมไปชอบกดแบบคลิกรัวๆนะฮะแล้วก็ชอบไปกดตรงเนี้ยเนี่ยกดตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วมันก็ชอบไปกดหนีนะฮะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน โอเคจับได้ไหม ซารุสเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยผมได้มาแล้วฮะ ได้เป็นอะไรอะ Jungle Medic เหรอคืออะไร Jungle Medic achievement อะไรเดี๋ยวนะนี่ฮะเป็น achievement ผมเพียบเลย achievement อะไรครับเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะฮะอันนี้อะไรอะเป็นโรคอะไรเนี่ยอ๋อ ไม่ได้ดู achievement นานเลยนะฮะดูดิโอ้โหไม่แต่อันนี้เป็นโปเกมอนในตำนานนะฮะดูดิอันนี้ achievement โปเกมอนในตำนานโห อะไรบ้างเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ achievement เต็มโอเคเดี๋ยวเรา ยังไงดี ตอนนี้เดี๋ยวนะตอนนี้มืดแล้วนะฮะไม่รู้ว่ามาเกน่าเกิดหรือเปล่านะตอนนี้เราจับซารุสได้แล้วนะฮะเรามาเกน่าเกิดนอนก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ยอะไรเอาเดี๋ยว ซารุอีกแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว แล้วมากิน่าอยู่ไหนฮัลโหลมากิน่าฮัลโหลอยู่ไหนมากิน่าเอามากิน่ามาซีซาลูด แกมาทำไมฮะตอนนี้แหลกอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหแหลกโอ้ยโอ้โหมาแตกแก เฮ้ยอย่าอันนี้มานี่มานี่โอ้โหมันเดาเลยมานี่ ไม่โดนโอ้โหบอลแตกแก เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยทุกคน เอา ผมจับซาลูดด้วยการแค่ปาบอล มันก็ติดฮะแต่ว่าเสียโอ้โหเสียบอล จะกี่ลูกเนี่ยโอ้โห40กว่าลูกเสียไปแล้วโอ้โหเหลือ27ลูกนะฮะตอนนี้ เฮ้ยแต่ว่าจับได้ฮะ จับได้เฉยซาลูดจับบอลเปล่าฮะได้เลยได้แบบงงๆฮะโอ้ my god ง่ายแท้ มันคือง่ายแท้ โอเคทุกคนโอเคทุกคนฮะตอนนี้มากิน่าเกิดแล้วฮะตรงไหน ตรงไหน ไม่ใช่เดี๋ยว มาเกียน่ามาเกียน่า เอ้ยอันนี้เอ้ยอันนี้เดี๋ยวนะเฮ้ยนี่เขาทำไมให้ของเหรอเฮ้ยผมเพิ่งเห็น ข้างในมี Master Ball ด้วยโอ้โหถ้าไม่เห็น Master Ball นี่ไม่รู้เนี่ย อ๋อเปิดดิได้เป็นโอ้โหนี่ไม่เอาอะเดี๋ยวนะหามาเกียน่าก่อนมาเกียน่ามาเกียน่า จากกลปริศนาฮะอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมันเดี๋ยวนะมาเกียน่าไปเกิดตรงไหนหาไม่เจอตรงนู้นปะน่ะ ขอไม่ใช่ ABC นี่ไงเจอแล้วฮะโอ้ยน้อง ทุกคนดูเด้ดูน้องเด้นี่ฮะมากิน่าที่เราตามหาฮะเป็นไงเป็นไงฮะตัวแบบไซส์ปกตินะฮะไม่ได้เล็กเหมือนไอพีที่แล้ว โอเคทุกคนไม่จะ10นะฮะเดี๋ยวเราส่งเป็นลูกาลูกันแล้วกันไปฮะไปครับผมโอเค เราลูกาลูกันใช้เป็นท่าอะไรเนี่ยโอ้โหมีแต่ท่าโอ้โหไม่มีท่าโจมตีเลยเหรอเอาจริงเด้ โอ้ my god ถอยก่อนเดี๋ยวถอยทำไมก่อน ส่งไทนูแล้วกันนะครับไปไทนูโอเคไทนู ใช้เป็นเดี๋ยวนะถ้าเหล็กแพ้อะไรอะเหล็กจะแพ้ต่อสู้ไฟดินครับผมต่อสู้ไฟดินซึ่งตอนนี้โหจะเป็นท่า นี่แล้วกันนะฮะท่าแมลงท่าแมลงเข้ามั้งไม่รู้อะ มันตีโคตรเลยโอ้ท่าแมลงไม่เข้า ก็ใช่แหละมันไม่เข้าถูกแล้ว LOH นะแตกไทนูไทนูกากเกินไทนูถอยก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนถอยไม่ได้ด้วยโหจะเปลี่ยนโปเกมอน เดี๋ยวนะถอยก่อนได้ไหมถอยก่อนโอเคโอเคมาฮะเดี๋ยวเราส่งไปนี่ครับผมบาเซฟาโลนฮะโอเค โอ้โหบาเซฟาโลนจะตายแล้วด้วยบาเซฟาโลนใช้เป็นท่า วิวออวิครับผมติด burn ติด burn ได้ไงไม่นะ โหไม่นี่ไม่ค่อยเป็นท่าโจมตีเท่าไหร่เลยนะฮะ เปลี่ยนเป็นคาตานะมาแล้วกัน โอเคคาตานะเราเต็มฮะตอนนี้คาตานะจะเป็นท่าโอ้โหคาตานะมีท่า Night Slash เหรอตายไหมเนี่ย Night Slash มีท่า Cut อยู่นะฮะท่าตัดโอเคใช้ไป ท่าตัดฮะโหผมไม่ผมตายแน่เลยจะเป็นหน้า Night Slash ฮะ ธาตุมืดเหรอโหธาตุมืดไม่เข้าดิตายอีกแล้ว oh my god วิวอวิฟ วิวอวิฟมัน อันนี้มันมันนี่มีท่าโจมตีเดี๋ยวส่งงั้นใช้เป็น Ultra Ball แล้วกันนะฮะจะไหวไหมเนี่ยผมหมุนกล้องมาได้ด้วยนะฮะได้ไหมเนี่ย ขออย่าตายแค่นั้นพอเฮ้ย ลูกเดียว What <laughs> ทุกคนผมจับมาเกน่าในลูกเดียวได้ very good ฮะโอเค very good เลยโอ้โหมาเกน่าลูกรักอยู่ไหนมาเกน่านี่ฮะหนึ่งตัวมาเกน่าแล้วก็สองตัวมาเกน่าฮะแล้วก็นี่ฮะซารูทโอเคโหแล้วคือแบบทุกตัวจับด้วย Ultra Ball หมดเลยนะฮะโอเค อันนี้เป็นมาเกน่าไซส์ไหนอันนี้ไซส์ปกติป่ะเอ้ยนี่น่าจะไซส์เล็กนะฮะอันนี้ไซส์เดี๋ยวนะอันนี้เป็นซารูทเดี๋ยวก่อนอ๋ออันนั้นไซส์เล็กนะฮะอันนี้ไซส์ใหญ่โอเค โอเคนี่นะฮะมาเกน่าขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะ โอเคมาเกน่าเป็นธาตุ Steel กับ Fairy ครับผมโอเคอันนี้เดี๋ยวนะตัวไหนเนี่ยอันนี้ตัวแรกปะ อันนี้ตัวแรกนะฮะตัวแรกนี่จะ เน้นไปทาง ลด Attack เพิ่ม Defense นะก็คือเพิ่มป้องกันครับผมโอเคส่วนตัวที่สองนี่จะเน้นไปทางป้องกันเหมือนกันฮะโอ้โห อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวมาเช็ค IVS กันแล้วกันนะฮะว่าจะเก่งหรือเปล่าตัวแรกก่อนแล้วกันฮะ IVS ผม IVS 1ฮะปึ๊บ65โหอ่อนจัด อันนี้มาเกน่าตัวใหญ่โอ้โหมาเกน่าตัวใหญ่มันเป็นอย่างนั้นน่ะโหน้องอันนี้ตัวเล็กนะฮะมาดู IVS 2ฮะปึ๊บ
Ladybug.
66ไม่ต่างกันนะ ไม่ต่างกันเลยก็กากเหมือนกันนะ 60% โอเคต่อไปฮะเป็นซารุผมนี่เลย นี่ฮะซารุของเราผมขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้ซารุ อันนี้เป็นธาตุอะไรอ่ะเป็นธาตุมืดกับธาตุใบไม้ผมโอเคนะนี่น่าจะเน้นอันนี้คือลด attack แล้วก็เพิ่ม defense นะคือลดป้องกันไม่ใช่ดิลดต่อสู้ครับเพิ่มป้องกันครับผมโอเคส่วนนี้เน้นไปทางเลือดนะฮะเลือดเยอะมากอันนี้ตัวที่สองเน้นไปทางไหนเนี่ยอันนี้เน้นไปทางเลือดเหมือนกันนะฮะเลือดเยอะเหมือนกันแล้วก็ ลด special defense นะแล้วก็เพิ่ม defense ครับผมประมาณนั้นเอาเช็ค IV ฮะ IVS 1ครับผมปุ๊บเดี๋ยวคนละตัวละเดี๋ยว IVS 3ปุ๊บ68ไม่ต่างกันเลยนะ อะไรครับเนี่ยต่อไป IVS 4ฮะ ปุ๊บ65โอเค เก็บเข้าไปฮะกากเหมือนกันเลยฮะไม่ต่างอะไรกันเลยโอเคทุกคนต่อไปทำการไปจับโปเกมอนตัวต่อไปฮะซึ่งโปเกมอนตัวต่อไปจะเป็นตัวที่มีชื่อว่านี่ครับผมนี่ฮะมาชาโดครับผมนะโปเกมอนตัวต่อไปฮะซึ่งมาชาโดเป็นโปเกมอนลึกลับเป็นโปเกมอนในเงานะฮะเป็นเทพในเงาประมาณ ส่วน biome ที่มาชาโดเกิดนะฮะก็จะเป็น biome Ominous Wood นะครับผมก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านเราฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเอาทุกคนมาแล้วฮะแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะ ไปตั้งไกลกลับมาก็แสงยังอยู่เนี่ยโอ้โหแสงมันอยู่นานเหลือเกินแสงอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะกดดิเป็นอันนั้นมันเป็นของเกลือดูดิแต่ black powder เอามาทำไมก่อนมันไม่จำเป็นแล้วอะโอเคทุกคนเดี๋ยวก็นอนก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยตื่นเช้ามาวันต่อไปนะฮะโอเคทุกคนไปฮะทำการไปจับโปเกมอนตัวต่อไปฮะก็คือมาชาโดฮะซึ่งมาชาโดที่ผมบอกไปก็คือจะเกิดที่ biome Ominous Wood นะฮะซึ่ง biome Ominous Wood อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะฮะซึ่งเราจะใช้เป็นนี่ฮะโฮโอมาแล้วก็เดี๋ยวเราทำการบินไปทางนู้นนะทางนู้นทางนู้นตรงนู้นน่ะที่เราเคยเจอก่อนนู่นนะฮะตั้งแต่ part นู่นๆเลยอะ ก็คือที่เราเคยเจอเมื่อตอนนู้นเลยนะฮะ biome Ominous Wood ที่เราเคยไปนะฮะก็เดี๋ยว ใช้เวลานานนิดนึงนะฮะในการเดินทางโอเคนะทุกคนเจอแล้วเห็นปะนี่ฮะ biome Ominous Wood นะฮะใกล้ๆบ้านเราเลยนะฮะโอเคถึงแล้วผมขอลงจอดหน่อยแล้วกันนะฮะมาชาโดอาจจะเกิดที่นี่ ก็เป็นได้ก็เกิดแหละถูกแล้วเออ โหแหลกมากโอเคลงจอดก่อนแล้วกันนะฮะลงจอดโอเคลงโอเคแล้วก็เดินเข้าไปนะฮะบินเข้าไปไม่น่าไหว โอเคเข้ามาแล้วฮะ biome Ominous Wood นะฮะโอเคเรียบร้อยครับผมเข้ามาแล้วในนี้มีโปเกมอน อะไรน่าสนใจหรือเปล่า มาชาโด ฮัลโหลเกิดแล้วเหรอ เกิดง่ายแท้นอ เกิดง่ายมากฮะมาชาโดตรงไหนเนี่ยมาชาโดเดี๋ยวนะอุ้ยเจ็บอุ้ยโดนอะไรโอ้ต้นไม้เดี๋ยวนะมาชาโดตรงไหนเนี่ยโหแล้วคือเกิดตรงนู้นปะน่ะน่าจะใช่ตรงนู้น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 มาแล้วมาชาโดใช่ไหมที่นี่ไม่ใช่นี่มันเป็น NPC โอ้โห เดี๋ยวนะมาชาโดเอ้ยตรงนั้นปะน่ะน่าจะอยู่ตรงนั้นนะตรงนั้นนะตรงนั้นนะใช่ปะใช่ปะตรงนั้นนะตรงนั้นนะ โหเดินมาไกลเลยนะฮะมาชาโดเรากำลังไปโอ้ยเจ็บโอ้ยโดน Wither Rose นะฮะโอเคไหนนะมาชาโดนี่ไงเจอแล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โห ดู detail ดูดีไซน์มันฮะเป็นไงโอ้โหมาชาโด หน้านิ่งจัดอะเป็นโปเกมอนแห่งเงานะฮะเป็นผู้ลอบเร้นในเงานะฮะเป็น Shadow Garden นะฮะไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวนะมาชาโดเป็นธาตุมาชาโดเป็นธาตุมืดนะฮะซึ่งธาตุมืดจะแพ้ ต่อสู้ Fairy แมลงฮะซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการเอานี่ฮะ นี่เลยบูสโบนะฮะหรือว่าโปเกมอนยุงนักกล้ามนะฮะมาสู้กับมันนะผมเป็นโปเกมอนที่แบบว่าถ้าต่อสู้ด้วยนะฮะใช้ไปเลยฮะมานี่โอเคเดี๋ยวแล้วฮะโอเคนี่ฮะมาชาโดเดี๋ยวใช้เป็นท่าโหเป็นท่าเนี่ย Mega Punch ฮะ โดนไหมไม่เข้าเหรอเดี๋ยว Power Up Punch โอเคนี่เพิ่มพลังกับตัวเองปะน่าจะนะฮะก็ใช้เป็นท่า Super Power ฮะ เดี๋ยวนะอันนี้มันเพิ่มพลังปะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ Mega Punch เข้าไหม ไม่เข้าเลยเหรอ นี่เนี่ยฟริว เดี๋ยวนะ บูทบอลตีไม่เข้าเหรอโอเคเข้าแล้วฮะนี่ท่าเข้าท่าเดียวปะเนี่ยเอาจริงดิ โอ้ my god ท่า fighting เดี๋ยวนะไม่เข้าสักท่าเลยนะฮะบูสโบเป็น ส่วนใหญ่เป็นท่าเพิ่มพลังเลยปะเนี่ยโอ้ my god แย่แล้ว Mega Punch นั่นไงท่าเพิ่มพลังฮะ เดี๋ยวนะโอ้โหไทนูมาดิ ตีไม่เข้าตีใครไม่เข้าเลยโอเคไทนูจะเป็นท่าAir Slash ฮะ เข้าปะโอเคเข้าอยู่นะฮะเข้าเล็กน้อยL H ฮะโป้งโอเคได้อยู่ L H ฮะโป้งโอเค แต่ละตัวแต่ละคนติด Wither Rose ทั้งนั้นเลยนะฮะโอเค แล้วก็ Air Slash ฮะ โป้งโอเคเลือดเหลือแดงแล้วฮะใช้เป็นUltra Ball ฮะจับไปขอกิ้งเดียวติดขอร้องอย่าให้มันคลิปนานกว่านี้เลย1 2โอ้โห2โอ้โหไทนูแตก เฮ้ยเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะมานี่จับหน่อย1 2 2กิ้งโอ้โห โอ้ my god 1เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งเห็นเพิ่มเลือดเหรอ โอ้จริงดิโหถ้าผมคิริกซันตีนี่ตายแน่ๆผมว่าตายแน่ๆโฮโอมาโอเคโฮโอใช้เป็นท่า Fire Blast Sacred Fire ฮะไม่น่าตายหรอก โอ้โห โหทีเดียวโฮโอมันแรงจังวะ โอ้ my god เดี๋ยวนะ Ultra Ball ฮะยัดไป1 2ทีเดียวโอ้ยเรียบร้อยฮะได้มาแล้ว yes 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 โอเค นั่นเป็นอะไรอะ looking in the shadow oh my god อาชีพเป็นอะไรเนี่ยเท่จัด looking in the shadow นะฮะโอเคกลับบ้านฮะกลับบ้าน โหเกือบตายอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่โปเกมอนเกือบตายผมเนี่ยเกือบตายโอเคทุกคนมา Shadow จับง่ายมากฮะง่ายกว่าไอ้พันที่แล้วเยอะเลย ไอ้โปเกมอนพันที่แล้วคือจับยากมากฮะโอเคเดี๋ยวเก็บมา Shadow อยู่ไหนนะมา Shadow นี่ฮะโอเคมาคือบอกก่อนว่ามา Shadow เป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากฮะคือชอบคือไม่ใช่อะไรคือชอบตรงที่ว่ามันเป็นเทพในเงาฮะเป็นโปเกมอนที่เราเล่นในเงาฮะนี่เลยครับผมมา Shadow ขี่ได้ไหมขี่อะไรกระบาแล้ว นี่ฮะคือดูดิตัวตามันนะโหโคตรเท่อะไม่รู้เท่ยังไงแล้วนะฮะนี่ฮะเป็นธาตุ เป็นธาตุผีเหรออ้าวไม่ใช่ธาตุมืดเหรอมันเป็นธาตุผีฮะ ก็คือผีจะแพ้มืดกับผีด้วยกันเองนะฮะเอ้าผมก็โง่ตั้งนาน เป็นธาตุผีกับธาตุ fighting ฮะอันนี้เน้นไปทางเลือดฮะเลือดเยอะมากแล้วก็อันนี้จะลด defense นะแล้วก็เพิ่มเป็น special attack นะฮะตรงนี้โอเคโอเคนี่ฮะท่าก็มีประมาณนี้มี drain punch โอเค มาฮะ I V S 3ขอร้องขอให้เก่งนะถ้าไม่เก่งนี่ตัดทิ้งเลยนะมาชาโดนะปึ๊บ80สวย สวยโอ้ my god โอเคทุกคนมาชาโด 87% ก็ HP เต็มฮะ Attack เต็ม Defense ปานกลางฮะ แล้วก็ Special Attack เต็มฮะ แล้วก็ Special Defense ปานกลาง แล้วก็ Speed เต็มครับผมโห บอกเลยว่ามาชาโดโหดจัดครับ โหดจัดคือแบบเต็มทุกอย่างอ่ะ 30 31 31 เลยนะฮะ โอ้โห โหดเกินนะฮะมาชาโดอ่ะ โหดไป เทพในเงาก็ต้องโหดแล้วไม่ใช่ แล้วก็เมื่อกี้มันผมจะเห็นเป็นอะไรนะ เฮ้ย shiny ใช่ไหมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันนกอันนั้นนี่ นกพระเอกอ่ะ ไอ้นกอันนั้นอ่ะ เฮ้ย shiny ด้วยอ่ะ เฮ้ย หายากปะเนี่ย ขอจับหน่อย เฮ้ย ขอจับหน่อยดิ น่าจะหายากนะฮะ เป็น shiny ด้วยอ่ะ โอ้โห จับหน่อย เฮ้ย น่าปั้นมากเลยทุกคน คือเมื่อกี้แบบเห็นหางตานะฮะ เอ้ย จับได้แล้วด้วย ก็คือผมเห็นหางตาว่าอะไรแวบๆนะฮะ ก็แบบเลยเดินมาดูแล้วก็เห็นเป็นนกอันนี้อ่ะ เอ้ย แล้วเป็น shiny ด้วยนะฮะ เดี๋ยวค่อยปั้นแล้วกันนะ เก็บไว้ก่อน โอเค แล้วก็โปเกมอนในตำนานตัวต่อไปฮะ โปเกมอนในตำนานตัวต่อไปฮะ ตอนนี้เราทำการจับเป็นมาชาโดแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นเนี่ยผม Red Support ฮะ ซึ่ง Red Support จะเกิดที่ biome Roofed Forest แล้วก็ biome อะไรนะ Dead Swamp นะฮะ หรือเปล่าจำไม่ได้ละ น่าจะนะฮะ ก็คือ2 biome นี้ ซึ่งอยู่ที่ไหน <laughs> มันอยู่ที่ไหนนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่า แล้วก็มี biome Origin Island ด้วยนะฮะ ซึ่งก็คือผมไม่รู้ว่า biome Roofed Forest กับ biome Dead Forest หรือว่า Dead Swamp มันอยู่ที่ไหนนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่า สงสัยต้องไปที่ biome มันนั้นแล้วล่ะทุกคน ต้องไปที่ biome Origin Island นะฮะ โอเคทุกคนมาละ พูดปุ๊บมาปั๊บ เอ้ย อะไรเกิด ดีออก เฮ้ย จริงจังปะเนี่ย ดีออกซีดเหรอ ทุกคนดีออกซีดเกิด อยู่ไหนดีออกซีดอยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหน ข้างล่างนี่เหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ที่ตัวอะไรเนี่ย ดีออกซีดดีออกซีดเจอแล้ว oh my god ทุกคนดีออกซีดโปเกมอนที่ผมไม่คิดว่าจะได้จับมันเร็วๆขนาดนี้นะฮะ ก็คือมันเกิด คือมันไม่รู้จะเกิดที่ไหนเหมือนกันนะไอตัวนี้ แต่ว่ามันเกิดที่ Origin Island นะฮะพอดีเลย ดีออกซีดครับผม oh my god โหเสียงแบบหลอนจัดนะฮะ เป็นโปเกมอนต่างดาวฮะ เป็นไง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราส่งเป็นมาชาโดแล้วกันนะฮะ ไปเลยเปิดงานครับผมมาชาโดมา เข้ามาในตี้ก็ได้รับงานเลยนะครับฮะมาชาโดเดี๋ยวนะทำไมมาชาโดมันตัวใหญ่กว่าเดลเซียหรือวะเดี๋ยวนะ โอเคดูแล้วฮะ เป็นไง โอเคมาชาโดใช้เป็นท่ามีอะไรอะโลเพ what โลเพคืออะไร เดี๋ยวนะโลเพไปท่ามันตลกจังวะใช้เป็นท่า Drain Punch ฮะ เข้าปะโหแรงมากครับ Drain Punch Shadow Punch เหรอ ลองดูนะฮะ Shadow Punch โหมาชาโดไม่นะ แกบังอาจมาทำมาชโดฉันกันเหรอ แกบังอาจมากฮะ แอโรเอทฮะ โดนไป โอเค เข้าฮะ แต่เบามาก แอโรเอท โหตาย ให้ดูเดี๋ยวนะ เอาโฮโอมาฮะ โอเค โหโฮโอตายแน่ๆ ดิวซิตายแน่ๆฮะ เดี๋ยวใช้เป็นอันตะวันแล้วกันนะฮะ ยัดไป นั่นหรือเปล่า เดลซิต โอ้โห ไม่กิ้งเลย เดลซีดอย่าเล่นตัว ขอร้อง หนึ่ง โอ้ไม่ โอ้โห มันเพิ่มเลือด อย่างนี้ก็สวยเลยครับสะเก็ดไฟฮะ โอ้ อ้าว เดี๋ยว ไม่ทุกคนคือ ดีออกซิดเป็นโปเกมอนที่ผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เจอมัน แล้วผมก็ได้เจอมัน แล้วมันก็ตายไปแล้ว แล้วคือยังไง ก็คือผมก็ไม่ได้จับใช่ไหม ใช่ไง ผมไม่ได้จับมันแล้ว แล้วมันก็หายไปแล้ว โอ้โห ไม่น่าเลย โฮโอ ผมว่านะ โฮโอมันแรงเกินไป เอาโฮโอเก็บก่อนดีกว่า โฮโอแบบไม่ไหวจริงๆ โฮโอมันแรงเกินไปอะ คือมันเอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมผมมีโฮโอ2ตัวเนี่ย โฮโอ2ตัว What is that โอเคทุกคนเช้าแล้ว โอเค รอเดี๋ยวนะ ก็รอนะเกิดฮะ อะไรนะ ชื่อเลสพอร์ตใช่ไหมโอเค รอเลสพอร์ตเกิดฮะ แต่คือแบบ คือรอเลสพอร์ตแล้วคือ เจอเป็นดีโอซีเฉยเลยนะฮะ งงมากแม่ มันจับเลสพอร์ตจะเจอดีโอซีฮะ แล้วก็ตายไปแล้ว โอเค เฮ้ย หืม หืม เดี๋ยวนะ คือยังไงหรือเปล่า ติดใจเหรอ เฮ้ย ดิวซีสวัสดี คือนายอยากให้เราจับใช่ไหม บอกเรามาตรงๆได้นะ เฮ้ย ทุกคนดิวซีเกิดเป็นตัวที่2แล้วฮะ โอ้ my god เดลซีจับเลยดิฮะ มาชโดไปฮะ มานี่มา มานี่มา ว้า ดีโอซีตัวที่2ฮะ โอเค อย่างนี้ก็จับดีครับ เดี๋ยวใช้เป็นท่า Shadow Punch ฮะ เข้าเปล่า <laughs> ทุกคน ผมจะร้องไห้แล้วนะ เดี๋ยว มันแพ้ธาตุมืดเหรอ มันตายอีกแล้ว จะร้องไห้แล้วนะ เรียวซีด ไปแล้ว ไม่อยู่กับเราแล้ว เดี๋ยวนะ คลิปนี้มันจะนานเกินไปไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ ตอนนี้คือเราต้องการเลสซัพพอร์ต เลสซัพพอร์ตอยู่ไหน เอาเลสซัพพอร์ตมาก่อนจะได้จบคลิปตอนเนี้ย เลสซัพพอร์ตอยู่ไหน เฮ้ย ทุกคน มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวน่ากลัวเกิน แล้วมาเกิดตรงนั้นน่ะ โอ้โห แล้วก็แบบเรื่องที่เกิดด้วยปะเนี่ย โอ้โห แล้วมาเกิดบนภูเขาด้วยเลย โอ้โห น่ากลัวจัด โคตรน่าเกรงขามฮะ เลสซัพพอร์ตก็ผมมาแล้ว มามืดเลยฮะ EP นี้ แล้วคือแบบไปเกิดบนภูเขาโคตรเท่อะโอ้ my god โอเค แล้วก็เดี๋ยวส่งเป็นนะฮะมาชาโด อะไรดีลองดูฮะมาชาโดไป ผมจะไม่ใช่ท่า Shadow Punch แล้วกันนะฮะไม่เอา จะเป็นท่า Drain Punch แล้วกันนะฮะไปเข้าไหมไม่เข้าเหรอโอ้โหเป็นธาตุผีใช่ไหมธาตุผีเหรอ ธาตุผีเอา Shadow Punch แล้วกันครับลองดู เข้าไหมโป้งโป้งโป้งดิไม่โป้งโอเค น่าจะไม่เข้านะผีด้วยกันโอเคเดี๋ยวส่งเป็นโซกาเลโอมาฮะโซกาเลโอใช้เป็นท่าโอ้โหอะไรมาเนี่ย Flash Cannon ฮะเข้าเปล่าโอเคเข้าอยู่นะฮะแรงไหมแรงไหมอย่าแหลกดิโอเค ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ Flash Cannon นะครับผมโอเคต่อไปฮะโอ้โหโอเคเลือดน้อยแล้วฮะอัลตร้าบอลไปฮะมาครับผมโปเกมอนตัวสุดท้ายฮะของ EP นี้ครับผมเดสอะไรนะเลสซัพพอร์ตครับได้เปล่าไม่ได้เหรอ รอบนึงฮะเลสซัพพอร์ตมา จะหน่อยฮะโปเกมอนมามืด EP นี้ ได้ไหมไม่ได้ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โอ้โหมันตีเราโคตรแรงหนึ่ง โหหนึ่งกิ้ง เดียว ไอ้สี่ขาคือโปเกมอนสี่ขาเนี่ยมันจับยากทุกตัวเลยใช่ไหม ขอร้องเรสซัพพอร์ตฮะไอ้จับง่ายๆหน่อยเถอะขอร้องหนึ่ง สอง สามทีเดียว เรียบร้อยได้แล้วครับผมต้องอย่างนี้ดิครับมันต้องให้ได้อย่างนี้มันต้องให้ได้อย่างนี้ไหนมาโชว์ตัวซิเรสซัพพอร์ตอยู่ไหนนี่ฮะโอ้โหแล้วคือแล้วดูเท้ามันดิโอ้โหแล้วมันกำลังวิ่งอยู่นะฮะโอเคมานี่มานี่มาครับนี่ฮะโปเกมอนตัวสุดท้ายของ EP นี้ฮะ นี่เลยเรสซัพพอร์ตขี่ได้ไหมขี่ได้ฮะ นี่เป็นไงโคตรเท่อะ เป็นโปเกมอนมาที่แบบโคตรเท่ที่สุดแล้วนะฮะในโปเกมอนอะไม่ใช่อะไรคือมันเท่เนี่ยเพราะว่าคือตั้งแต่ <laughs> ก็คือมันเกิดมาคือมันเกิดตรงภูเขาอะแล้วคือแบบมันเท่อะคือเหมือนมันเลือกที่เกิดด้วยอะนี่ฮะในซัพพอร์ตมาดูฮะ IV S 2ปึ๊บ68หรอโอ้โหเดี๋ยว นายเท่ขนาดนี้ทำไมนายกากเหรอฮัลโหลเป็นม้ามืดนะฮะโอเคเดี๋ยวเป็นม้าผีมันเป็นม้าเป็นธาตุผีโอเค อันนี้เน้นไปทาง speed ครับผมโอเค ลด attack นะแล้วเพิ่ม speed โอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยว EP นี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะส่วนโปเกมอนที่เหลือตอนนี้เราเหลือโปเกมอนอะไรอะ เหลือเป็น เอ้ย โปเกมอนกษัตริย์ใช่ปะ ใช่โปเกมอนกษัตริย์ทุกคน โปเกมอนกษัตริย์หรือว่าโปเกมอนอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วเป็น อะไรสักอย่างอ่ะที่มันเหลือตัวเดียวตอนนี้ฮะแต่ว่ามันน่าจะจับยากแหละ คือที่เกิดมันคือเกิดคือผมจะบอกว่า biome ที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดที่ biome ที่ว่าผมไม่เคยไปทุกคนมันคือ biome ที่ผมไม่เคยไปและไม่เคยเจอและไม่เคยรู้จักมันคือ biome อะไรก็ไม่รู้ฮะตอนนี้ ไอเนี่ยแต่มาเกิดที่ biome Origin อะไรนะฮะซึ่งก็เดี๋ยว part หน้าแล้วกันนะฮะ part นี้ผมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วตอนนี้แบบพูดมากจัดแล้วตอนนี้เจ็บคอหมดแล้วโอเคทุกคนก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเย้